กิโลสี่สิบบาทสองกิโลสี่สิบบาทครับ ออกมาดูกันก่อนเดินมาชมกันได้ครับก็มีสดก็ไม่สวยเดินมาดูกันก่อน
เอาเอาช้อนแฟนมา
ถ้าชุบน้ำมันจะหมู
คนไหนที่ผู้หญิงเหรอ
ไม่มีหรอกคนไม่น่าไม่มีกินหรอก
แล้วเมื่อวานน้องดูอย่างนี้มันผิดมากเลยนะ เออ แม่ก็ดู
กระมังอ่ะ ทำไมนะเอเขาจะเก็บเก็บเขาทอด
หน้าคนนะ
มันจะมีช่วงว่างฟ้าเปิดไฟให้พี่นะ เปิด
เอาเอาเอา คนละถุงคนละเจ้า ที่ร้อยสิบบาทค่ะ ป้าไม่รักให้น้องหน่อยไม่ได้ของ
อ้าว ตักเลยนะครับ ลุงยังเกี๊ยวต้มหน่อยเลย ต้มยำ
ต้มยำเกี๊ยวต้มยำ
แล้วเนี่ยเล็กเล็กทำปั๊ม
ใช่เพื่อตัง
กรอบข้าวแดงกรอบ
หมูกรอบปะป๊าครับเราพัฒนาขึ้นมาเองหมูหมูกรอบหมูกรอบสามชั้นกับหมูแดงนี่จะเป็นหลักแล้วก็ไก่พวกนี้ก็ลองลงมาหมูกรอบยำเมนูนี้ก็ตั้งแต่เริ่มเปิดอย่างข้าวยำหรือยำไก่เราก็เอามาเสริมเราก็พัฒนาเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆก็ทำยำแล้วก็มาทำยำกินกันอย่างเงี้ยดูซิเป็นยังไงทำยำกินเออก็ได้พอได้นี่ก็เลยก็ลองลองลองเปิดดูยำหมูกรอบราดบะหมี่อะราดเกี๊ยวอะไรเงี้ยที่อื่นไม่มีเราเรามีตอนนี้ก็ยังไม่มีมีของเราเนี่ยซอยโชคชัยสี่ มีบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงน้ำเหลือแห้งหรือว่าต้มยำแล้วก็ยำแซ่บบะหมี่ยำหมูกรอบยำหมูแดงยำไก่ทอดยำไก่ย่างข้าวข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบข้าวยำข้าวยำไก่อบข้าวยำไก่ทอดข้าวยำหมูกรอบแล้วก็ข้าวต้มมีข้าวต้ม หมูกรอบ แล้วข้าวต้มหมูแดงเสริมขึ้นมาเพราะว่าลูกค้าเรียกร้องมาก็ก็เราก็ทำได้อยู่ในตัวเดียวกันได้ เรียนรู้กับญาติก็ไปหัด ทำมุงทำหมูยังก็ไปช่วยเขาทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยทำหมูลวกหมี่แล้วเราก็มาพัฒนาตัวเราเองหลังจากนั้นก็มาเปิดเองอยู่ที่หมู่บ้านประชาชื่นประชานิเวศสามหรือประชานิเวศสองซอยสามัคคีจังหวัดนนท์ตรงนั้นสามสิบกว่าปี ประมาณสัก ปีได้รวมๆปีใหม่ๆยอดระดับนี้เราอยู่ได้เราอยู่ได้โอเคเราจบแล้วเราเราไม่ต้องไปดิ้นก็ดีขึ้นเรื่อยๆถือว่านานธรรมดาแล้วเขาเช็คกันหกเดือนสามเดือนถึงหกเดือนขึ้นไม่ขึ้นมาอยู่ระยะช่วงนี้ ไม่ใช่หมูกรอบแบบที่มันจืดๆที่เขาทำกันของเรามีมีรสชาติ มีรสชาติออกเค็มปลาแรมปลาแรมกรอบนอกนุ่มในครับต้องลองทานดูเราก็ไม่สามารถที่ว่าบอกไปแล้วว่ามันโอหรือไม่โอต้องมานั่งทานครับถึงจะรู้ว่าได้หรือไม่ได้อยู่ที่คนชอบหรือไม่ชอบถูกปากหรือไม่ต้องให้ลูกค้าตัดสินเอง ไปวัดที่รายการแล้วก็เก้าสิบอะเก้าสิบกว่าเดซิเบลหมูกรอบจะทำยากหลายขั้นตอนต้มก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งแต่เวลาย่าง สองสาม ชั่วโมงต้มก่อนแล้วก็ย่างแล้วก็มาทอดทอดแป๊บหนึ่งทอดไม่เกิน สิบห้านาที ยี่สิบนาทีประมาณทีแรกก็ไม่ได้อย่างนี้ไม่ค่อยพองเราค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเมื่อก่อนเขาใช้สักกันเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นเดี๋ยวนี้เราพัฒนาขึ้นมาได้เยอะก็ขายมาสิบกว่าปีอ่ะเราถึงได้พัฒนาได้มาร่วมๆยี่สิบปีหลังก็ดีขึ้น เขาบอกของปลอมหรือของจริง <laughs> ก็บอกลองทานดูครับเราไม่มีของปลอมมาแฝงเราใช้ของจริงทั้งหมดรับรองได้ครับหมูแดงก็ก็ออกหวานเค็มหมัก สามสี่ ชั่วโมงเราก็ย่างย่างก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งสี่สิบห้าอยู่ที่ไฟที่เราตั้งไฟเราใช้หมูอย่างดีสันนอกเราไม่ได้ใช้แบบพวกสะโพกหรืออะไรเป็นแข็งหมูสันนอกมันจะนุ่มกว่า เกี๊ยวห่อเองหมักเองทั้งหมดทำเองทั้งหมดเกี๊ยวเราเป็นหมูไม่ไม่ผสมแป้งของเราไม่มีผสมแป้งนะลองทานกันดูได้มีทั้งเกี๊ยวกุ้งและเกี๊ยวหมูแล้วห่อใหญ่ลูกใหญ่ รสชาติมันก็ต้องออกหวานเค็มปลาแรมปลาแรมเพราะเวลาคนปรุงมันจะได้ได้ปรุงง่ายถ้าจืดไปเลยมันจะปรุงไม่ขึ้นปรุงได้บ้างแต่บางคนไม่ปรุงเลยก็มีเขาบอกทานนี้ได้เลยเขาบอกดีอยู่แล้วขึ้นอยู่กับลูกค้าลูกค้าแต่ละคนทุกอย่างทำเองหมดเลยเว้นแต่บะหมี่อย่างเดียวเส้นบะหมี่เป็นของราชาของราชาบะหมี่เขาก็ส่งเรานอกนั้นทำเองหมดทุกอย่างของเราเองเราคิดของเราเองเราทำของเราเองเราไม่ได้ไปเอาแนวของใครมา ข้าวยำยำหมูกรอบบะหมี่เกี๊ยวหมูกรอบข้าวหมูกรอบ หรือข้าวต้มหมูกรอบบะหมี่กับเกี๊ยวบะหมี่เกี๊ยวแห้งหมูกรอบข้าวหมูกรอบส่วนมากเป็นตัวนี้ ช่วงเย็นแล้วแต่เอาแน่ไม่ได้วันธรรมดาห้าโมงกว่าเงี้ยเขาจะสั่งกลับบ้านกันอะไรกันโทรมาสั่งกันมาช่วงเย็นเยอะวันหยุดก็จะช่วงแบบสองสามทุ่มเนี่ยจะเยอะช่วงหยุดนะช่วงไม่หยุดอย่างเงี้ยก็ยาวมาเรื่อยๆตั้งแต่เปิดร้านก็เรื่อยๆครับก็เป็นบางวันบางทีก็เยอะบางทีก็ช่วงหัวค่ำคนน้อยแต่ช่วงดึกก็มาคนเยอะของเราก็ลูกค้าคงที่อยู่ ครับขอเชิญชวนมาชิมดูว่าได้หรือไม่ได้อร่อยหรือไม่อร่อยก็สุดแล้วแต่ลูกค้าถูกปากหรือไม่ครับ หมูกรอบปะป๊าโชคชัยสี่ปากซอยสามสิบสามสั่งด้วยโรบินฮูดแอปเดียวครับโรบินฮูดเบอร์โทรศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม แปด สอง เจ็ด สองโทรสั่งได้ครับแล้วก็มาห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่มหยุดทุกวันจันทร์ทุกวันจันทร์ ราชาบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงหมูกรอบหมูกรอบปะป๊าขอบคุณลูกค้าที่มาชิมหรือมานั่งทานที่ร้าน ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านขอบคุณครับ